เปรี้ยวมีกระดิ่งด้วยนะครับ เปรี้ยวมีกระดิ่งด้วยชิงกลิ้งกลิ้งเหมือนงัวเลย อือหือ ทำดีๆหน่อยสิเนี่ยเดินดีๆหน่อยเปรี้ยวมันไม่หล่อเลยลูกทำอย่างนั้นน่ะ โอ้โหสักแต่จะเดินหน้าอย่างเดียวนะคุณน่ะไม่ได้ดูบุคลิกเลยมันไม่หล่อนี่เออทำดีๆลูกทำดีๆ จะได้หล่อครับ ดมหญ้าแล้วกินหญ้านิดเดียวเองเมื่อกี้นี่กินหญ้า กินสองสามยอดเอง กินหญ้าเยอะๆได้ไหมอ่ะ หันแต่ตูดมาให้แม่ถ่ายอยู่นี่แหละ นี่หันมามองหน้าแม่ทำไมไม่ไปไม่ไปยังไม่ไปลูกยังไม่ไป เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนยังไม่ไปนะ เล่นอยู่ตรงนี้ก่อน เปรี้ยว มาทางนี้มาทางนี้มามาไป มาทางนี้นี่ทางที่เราจะไปมันอยู่ทางนี้ มามา ทางนี้ทางเราจะไปอยู่ทางนี้ลูกมา มาทางนี้ครับมาทางนี้ มากับแม่นี่ตรงนั้นไม่ใช่ทางจะไป มารถจะเฉียวเอาเร็วๆมา มามารถจะเฉียวเอาลูกโอ้โหดื้อจังเลยน้องเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว อย่าดื้อสิมาเร็วๆ อย่าดื้อมามาฟังความแม่หน่อยเร็ว ฟังความแม่หน่อยเออ ฟังความแม่หน่อยครับอ้าวดื้ออีกแล้วโอ้โห เปรี้ยวดื้อครับ รู้ทางจะไปนาลุงด้วยครับ แม่ให้ย้อนกลับมาก็ไม่ย้อนครับจะไปอย่างเดียว มาไปไปไปทางนี้ก่อนไปเอารถก่อนมาเร็วๆไปเอารถก่อนมามาไปเอารถก่อนลูกมา มาเร็วคนเก่งของแม่ไปเอารถก่อน ไปเอารถก่อนครับ ไปเอารถก่อนครับผม ไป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 เอารถก่อนลูกมา มาคนเก่งมาปากตาดำ หน้ากระเด็น หน้ากระขมวดจมหยังบาดนี่ เอาจมจมจม เอากินหญ้าเปรี้ยวกินหญ้าครับกินหญ้าลูกกินหญ้าคนเก่งของแม่เร็ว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 กินหญ้าเออเก่งมาก เก่งมากครับอือหือเปรี้ยวกินหญ้าครับ กินยอดหญ้านะครับผม อืมเก่งมากเลยมาเปรี้ยวเก่งมาเปรี้ยวเก่ง เก่งมากเก่งมากอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมครับ หญ้าอร่อยมากฟันก็ไม่ได้แปรงแม่จะว่าจะพาแปรงฟันวันไหนก็ไม่ได้แปรง ไม่ได้แปรงเลยฟันนี่เนาะ โอ้โห อันนี้ตั้งแต่เอาปู่มาหรือเปล่าเนาะนี่เนาะไม่มีเหรียญเลยนะครับ เหรียญไปแล้วครับผม ตั้งแต่ย้ายองค์ปู่มาเมื่อสี่เดือนที่แล้วหรือเปล่าเนาะ อยู่ข้างทางนะคะนี่เก็บอยู่ข้างทางเนาะ อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเจอยอดหญ้ากับเจอ เจอลำห้วยเล็กๆนะคะ อือ แวะกินยอดหญ้าก่อนนะครับก่อนจะไปถึงนาลุงพลครับผม อือหืออือหือ อือ ไปยังไม่ถึงนาลุงพลเลยนะครับเปรี้ยวเป็น เป็นเป็นงัวเป็นควายหรือว่าเป็นหมานี่ฮะ โอ้มีกระดิ่งอีกต่างหากอือหือคุณชาย กระดิ่งก็มีหญ้าก็กินโอ้ยอะไรขนาดนี้ลูกชายแม่นี่เก่งจังเลย ไม่ต้องเปลืองข้าวแล้วน้องเปรี้ยวนี่ไม่ต้องเปลืองข้าวแล้วอือหือ อร่อยครับแม่พาผมแวะกินทุกวันนะครับ แต่ผมไม่สดชื่นเลยครับเพราะว่าไม่มีเพื่อนให้ผมได้ เบ่งเลยนะครับอืมหือ อือหือบ่นอะไร ฮะบ่นอะไรคุณชาย อ่ะกินหญ้าต่อ กินทางนี้บ้าง กินไหมนะหืม อืมไปต่อครับ เพื่อนๆที่ทุ่งนารอผมก่อนนะครับผม ชิวๆครับ ไปไหนมาไหนผมก็ชิวๆครับเอาเปรี้ยวนั่นเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมากินหญ้าก่อน อย่าดื้ออย่าดื้อยังไม่พาไปมา มาเร็วกินหญ้าก่อนยังไม่พาไปเร็ว เออบนอะไร บนอะไรบนอะไรมามา มากินหญ้าก่อนลูกมาคนเก่งเร็วคนเก่งจะได้ไม่ปวดท้องแล้ว เปรี้ยวเก่งมาเปรี้ยวเก่ง เดี๋ยวไปลูกเดี๋ยวไปโอ้โหลุงคนเมื่อวานนี่เนาะ ขี่รถไปกับเราเมื่อวานนี้โอ้โห นี่ เปรี้ยวมองทางใหญ่เลยครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับอืมดูเปรี้ยวดูเปรี้ยวครับดูเปรี้ยวไม่ยอมครับเปรี้ยวดื้อครับ เปรี้ยวจะเป็นเด็กดีครับผมสัญญาครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ เปรี้ยวดื้อแล้วครับรถมารถมาเปรี้ยวเร็วๆๆๆหลบหลบ